กัมพูชาแถลงพลิกลิ้น พบตัวชาวเกาหลีใต้ แปดสิบ คนแล้ว อ้างทั้งหมดมีความสุขดี และปฏิเสธกลับประเทศ ภายหลังที่เกาหลีใต้ได้ประกาศส่งกองกำลังพิเศษมายังกัมพูชาในวันนี้ เพื่อตามหาชาวเกาหลีใต้ที่สูญหาย และไม่ทราบชะตากรรมในกัมพูชาอีกราว แปดสิบ ราย จากกรณีที่สำนักข่าวยอนฮับและ เอ เอฟ พี รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้เปิดเผยข้อมูล ท่ามกลางความพยายามของรัฐบาลเกาหลีใต้ในการแก้ปัญหาอาชญากรรม มุ่งเป้าชาวเกาหลีใต้ในกัมพูชา หลังนักศึกษาวัย ยี่สิบสอง ปีชาวเกาหลีใต้ถูกพบเป็นศพที่จังหวัดกำปอดทางใต้กัมพูชาเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ข้อมูลจากสถานทูตเกาหลีใต้ในกรุงพนมเปญเผยว่าผู้สูญหาย เจ็ดสิบ คนเกิดขึ้นระหว่างเดือนมกราคมถึงเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนอีก สิบ คนหายสาบสูญไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้สถานทูตที่พนมเปญได้รับแจ้งผู้สูญหาย สามร้อยสามสิบ คนในช่วง แปด เดือนแรกของปี เพิ่มขึ้นอย่างมากจาก สองร้อยยี่สิบ รายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ส่วนใหญ่ตามหาเจอหรือทราบเบาะแส มีทั้งถูกตัวส่งกลับประเทศหลังถูกตำรวจกัมพูชาจับกุม หรือไม่ก็หนีออกมาได้ เหลือเพียง แปดสิบ รายที่ยังไม่ทราบชะตากรรม ล่าสุดครับรัฐบาลเกาหลีใต้กำลังประสานกับกัมพูชาในความพยายามนำตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกล่อลวงมาทำงานในศูนย์สแกมเมอร์กลับบ้านโดยเร็วที่สุด ซึ่งก็รวมถึงศพนักศึกษาที่ถูกทรมานจนเสียชีวิต รัฐบาลเกาหลีใต้กำลังพิจารณายกระดับคำเตือนเดินทางมากับกัมพูชาโดยสัปดาห์ที่แล้วได้ยกระดับเตือนภัยการเดินทางไปกรุงพนมเปญพร้อมเตือนชาวเกาหลีใต้ที่กรุงพนมเปญให้เดินทางออกจากพื้นที่โดยเร็ว ล่าสุดครับในวันนี้มีรายงานนายทัศสุขะโฆษกกระทรวงมหาดไทยของกัมพูชาและกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาครับได้ออกแถลงการร่วมกันยืนยันว่าได้พบตัวพลเมืองชาวเกาหลีใต้ แปดสิบ คนที่เคยมีรายงานว่าสูญหายแล้วแถลงการครับระบุว่าขณะนี้ชาวเกาหลีใต้ทั้งหมดถูกควบคุมตัวโดยตม.กัมพูชาและได้รับการดูแลเป็นอย่างดีพวกเขาทั้งหมดมีความสุขดีและได้ปฏิเสธที่จะเดินทางกลับประเทศของตน การประกาศครั้งนี้ของกัมพูชาถือเป็นการพลิกลิ้นอย่างสิ้นเชิงเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับรัฐบาลกัมพูชาพยายามบ่ายเบี่ยงมาโดยตลอดโดยระบุว่าไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการหายตัวไปของชาวเกาหลีใต้และปฏิเสธความรับผิดชอบในเรื่องนี้มาโดยตลอดอย่างไรก็ตามครับล่าสุดมีรายงานว่าสสสวเกาหลีใต้ประสานเสียงช่วยเหลือพลเมืองกิมจิในเขมรด้านรัฐบาลเกาหลีใต้ไม่สนคำพูดกัมพูชาประกาศเดินหน้าช่วยเหลือเต็มสูบพร้อมเอาผิดผู้เกี่ยวข้องทุกคนยืนยันจะกวาดล้างสแกมเมอร์เองเผยกำลังหารือใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด กับกัมพูชา เพื่อประกาศคว่ำบาตรระงับงบช่วยเหลือมนุษยธรรม ชี้หากพนมเปญไม่เลิกเล่นลิ้น เจอมาตรการทางทหารแน่ ด้านนางอีอุนจือสมาชิกสภาสูงสุดของพรรคประชาธิปไตยเกาหลีระบุว่าเราต้องแสดงให้ประชาคมโลกเห็นว่าชาวเกาหลีจะถูกลงโทษอย่างเต็มที่สำหรับอาชญากรรมหรือการก่อการร้ายที่กระทำต่อพวกเขา เขากล่าวเสริมว่าหากรัฐบาลกัมพูชาตอบโต้อย่างไม่ใส่ใจเราต้องพิจารณามาตรการทางทหารรวมถึงการช่วยเหลือตนเองเพื่อปกป้องพลเมืองของเรา
แล้วก็ล่าสุดมีข่าวว่าเกาหลีใต้เนี่ยเตรียมที่จะมีการส่ง Korean Dex เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตั้งโต๊ะที่กัมพูชาเลยนะคะ หลายคนก็เลยเอามาผูกโยงกับประเทศไทยว่าเราเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกัมพูชา แล้วก็มีประเด็นเหมือนกัน การทำงานเอาจริงเอาจังแบบเกาหลีใต้หรือไม่ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราจะมาวิเคราะห์พูดคุยเรื่องนี้นะคะ กับพลโทภราดรพัฒนถาบุตร อดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะคะ ตอนนี้เสแมวอยู่ในสายกับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสแมวครับ
ครับ สวัสดีครับสำราญครับ สวัสดีครับหมิวครับ พี่แมวครับด้วยความยินดีครับ เชิญครับ
นี่แหละครับคำถามตัวโตๆเลยเราจะทุบสแกมเมอร์กันกี่โมงดี
ครับ ครับ
<laughs> เชิญน้องหมิว
ดูเหมือนว่าเกาหลีใต้นี่เขาเอาจริงเอาจังนะคะ มีการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะทำไมบ้านเราไม่เอาจริงเอาจังเหมือนเกาหลีใต้บ้าง เสแมวมองยังไงบ้างคะ
อ่าดีเลยครับ การเปรียบเทียบตัวนี้เราสำคัญณสถานการณ์นี้นะครับ เราถึงบอกว่าเนี่ยกรณีที่เราก่อการเนี่ยมีกรณีพิพาทกับกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะยุติปัญหาทุกอย่างได้ คือเราต้องเบ็ดเสร็จในทุกมิติของตักสงคราม สังคมการเมืองเศรษฐกิจนะฮะการทหารการต่างประเทศ แล้วเราจะจัดการในประเด็นตักสงครามตรงนั้นได้อย่างไร นั่นก็คือเราก็ต้องมีสถาปนาความมั่นคงบริเวณพื้นที่ชายแดน ซึ่งมีสี่พันธกิจมารองรับ พันธกิจที่หนึ่งที่สองเป็นของการทหาร พันธกิจข้อสุดท้ายเป็นการต่างประเทศ ทั้งสามพันธกิจนั้นน่ะเราอยู่ในเกณฑ์ที่ได้เปรียบหมดแล้วนะครับแต่ตรงเนี้ยมันมาสอดคล้องกับประเด็นที่เรากำลังจะพูดตรงเนี้ยเรื่องของเกาหลีใต้เนี่ยมันคือพันธกิจข้อที่สามคือการจัดระเบียบความมั่นคงชายแดน
ครับ อืม
ชายแดน ซึ่งมันจะมีภารกิจหลักนะครับของข้อหนึ่งเลย ที่รองรับการจัดระเบียบเนี่ยคือการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
นั่นแหละครับมันก็คือยาเสพติดสแกมเมอร์การพนันฟอกเงินนะครับการค้ามนุษย์ความเลวร้ายทั้งหมดแล้วก็ภารกิจที่สองการบริหารการโยกย้ายถิ่นฐานผู้อพยพไร้ชาติไร้สัญชาติข้ามชาติแรงงานข้ามชาติแบบนี้มันเป็นประชากรที่แทรกซ้อนกันอยู่และตอนนี้พอเรามาเห็นปั๊บบทสรุปตอนนี้นะครับข้อที่จะยุติกรณีพิพาทไทยกัมพูชาได้เบ็ดเสร็จที่สุดจริงๆต้องจบลงด้วยภารกิจนี้นะครับปราบปรามสแกมเมอร์
อืม ครับ
ไม่ใช่เรื่องการทหารนะเพราะสแกมเมอร์คือรายได้ของผู้นำทางการเมือง
อ๋อ
ของกัมพูชาฉะนั้นจะไปจัดการเรื่องไหนก็ตามเถอะไอ้รายได้ตรงนี้ตราบใดถ้าเขายังมีอยู่มันก็ไม่ยุติ ดังนั้นการได้ศักดิ์สงครามชนะทุกอันเนี่ยแต่ตัวปิดท้ายจริงๆที่มันจะปิดจ็อบแล้วไม่เกิดอะไรเลยต่อไปอีกเลยนะ มันคือต้องไปจัดการที่สแกมเมอร์แล้วจังหวะเนี้ย มันเป็นจังหวะที่ดีมากๆเลยเพราะว่าคนที่จะไปจัดการเรื่องสแกมเมอร์กับกัมพูชาเนี่ยมีเกาหลีใต้โผล่มาแต่จริงๆเนี่ยสหรัฐกับอังกฤษเนี่ยก็มาจัดการเรียบร้อยแล้วที่ฟ้องริบทรัพย์นายเฉินจื้อประธานปรินกรุ๊ปล่อก็ไปห้าแสนล้านใน
อืม ค่ะ
อืม
กรณีที่ฉ้อโกงเนี่ยเงินดิจิตอลแก๊งเชือดหมูต่างๆขโมยเงินหลายพันล้านจากเหยื่อในสหรัฐและทั่วโลกเห็นไหมฮะเพราะตรงนี้เป็นฐานอาชญากรรมมันไปทั้งโลกนะมันไม่ใช่เฉพาะย่านนี้สหรัฐก็มาจัดการแล้วอังกฤษก็มาร่วมจัดการแล้วเกาหลีใต้มาจัดการแบบกรณีที่ว่านักศึกษาเนี่ย
ครับ
แล้วเริ่มเห็นตัวเลขว่าเฮ้ยคนมันหายไปทีเป็นร้อยๆเว้ย ตอนนี้เหลืออยู่แปดสิบและณวันนี้
อืม
เขาก็ส่งรองรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศแล้ว
อืม
กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าที่ข่าวกรอง
ครับ
มาที่นี่แล้วเหมือนที่มีข่าวว่าเอ๊ะมันถึงขั้นต้องมาตั้งโต๊ะกันแล้วไหมเนี่ย ที่สถานีตำรวจกัมพูชาเพื่อช่วยกับ ชาวเกาหลีใต้และจะส่งเครื่องบินอะไรมาแล้วสสเขาเนี่ยอาการหนักเลยนะ นี่บอกเลยรัฐบาลก็ไม่ควรตัดความเป็นไปได้ในการแทรกแซงทางการทหารหากการทูตล้มเหลว แสดงว่าเขาให้ความสำคัญมากเลยพอมาเปรียบเทียบกับไทยซึ่งจริงๆเป็นประเทศที่เผชิญอาการสาหัสหนักเลย
อืม
แต่เอ๊ะทำไมมันไม่เกิดการเคลื่อนข้ามโลกสหรัฐเต็มที่อ้าวเกาหลีใต้เต็มที่นะครับตรงเนี้ย แต่ณจังหวัดเนี้ยรัฐบาลมีนโยบายก็ชัดนะกรณีพิพาทกับจัดการเรื่องสแกมเมอร์
ครับ
ฉะนั้นนโยบายตรงนี้เนี่ยฝ่ายความมั่นคงต้องเอาเลยเพราะมันจะเป็นตัวตบปิดจ็อบงานของกรณีพิพาทไทยกัมพูชา
อืม
ครับฉะนั้นตรงเนี้ยที่ฝ่ายค้านเนี่ยนะครับน้องโรมอะไรต่างๆเนี่ย สื่อสารมาไปจัดการซะสิเรื่องนี้ถ้าจัดการมันจะปิดจ็อบได้และตรงเนี้ยจังหวะที่เหมาะที่สุดเลยพอเกาหลีใต้เดินสหรัฐเดินแหมเราตามน้ำได้เลยเพราะว่าปัจจัยที่เรากำลังแสวงอยู่คือเรื่องปัจจัยภายนอกกับต่างประเทศ พอจังหวะนี้มาเนี่ยถ้าเราไม่ดำเนินการรัฐบาลจะถูกตั้งข้อสังเกตทันที
ครับ
ว่าทางฝ่ายการเมืองหรือแม้กระทั่งฝ่ายประจำที่เป็นด้านความมั่นคง
อืม
มีผลประโยชน์ร่วมอะไรหรือเปล่ากับทางกัมพูชาในกระบวนการของสแกมเมอร์ตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
ครับเสแมวลองขยายวิธีจัดการสักเล็กน้อยสักนิดๆพอเห็นภาพจัดการยังไงดีครับ
ครับ จัดการถ้าในปัจจัยภายในของไทยก่อนก็ต้องมาดูขีดความสามารถตำรวจสแกมเมอร์ไอ้ตำรวจไซเบอร์เรามีพอไหม
อ๋อ ไซเบอร์ ครับ
ประสิทธิภาพถึงไหม เครื่องไม้เครื่องมือเขาถึงไหมจะตัดนงตัดเน็ตตัดไฟตัดอะไรเมื่อไหร่อย่างไรชัดเจนไหม
อืม
กฎหมายดิจิตอล work ไหม ที่ ธนาคารร่วมเป็นโอเปอเรเตอร์ไอ้ตัวโอเปอเรเตอร์บริษัทมือถือกับธนาคารเนี่ยเฮ้ยคุณดักได้จริงไหมประชาชนไม่ถูกหลอกจริงไหมเพิ่มประสิทธิภาพตรงเนี้ยเต็มๆซึ่งอันเนี้ยมันประเมินได้ไม่ยากเพราะประชาชนจะเป็นตัวบอกเองอะว่าไอ้กลไกที่มีอยู่นี่มัน work ไม่ work แต่ตัวที่สามปัจไอ้ตัวที่สองปัจจัยภายนอกนี่สำคัญจริงๆความเบ็ดเสร็จเด็ดขาดจะไปจัดการในตึกที่เรารู้สแกมเมอร์ตั้งอยู่ทั้งหลายเนี่ย โอ้ถ้าไม่มีพี่ใหญ่จีนจัดการไม่ได้เราก็ไปไม่ได้เพราะเป็นอธิปไตยกับเขาแล้วตอนนี้ก็สู้ศึกสงครามกันอยู่ด้วยพอจังหวะเนี้ยปัจจัยภายนอกที่สหรัฐมาเกาหลีใต้มาเนี่ยเราสามารถผนวกไปได้เลยและเราสามารถแสวงแนวร่วมที่ชี้แจงต่อทั้งโลกได้เลยเราก็จะลิ่งเพิ่มความชอบธรรมของเราไปจัดการกับ กัมพูชาได้เลยแล้วจริงๆเนี่ยเหตุปัจจัยที่บอกเนี่ยชัยชนะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดกับนายกฮุนเซนอยู่ที่สแกมเมอร์ ถ้าจัดการเรื่องตัวนี้ได้ปั๊บเงินทุนที่เขาจะต้องใช้จากตัวเนี้ยเพื่อไปหล่อเลี้ยงกำลังหลักของเขาคือกองกำลังพิทักษ์ฮุนเซน บี เอช คิว มันจะหมดไป
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และ วอชเชอร์ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอด Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ